แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้อาจจะดูแล้วหวาดเสียวนิดนึงนะครับ เมื่อพูดถึงเรื่องของเลือดครับ แต่ว่าเลือดของเราทำไมมันต้องมี A B A B และ O แล้วแต่ละกรุ๊ปนั้นมันบริจาคให้กับกรุ๊ปนั้นได้บ้างไม่ได้บ้าง นี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับ เรื่องของเลือดครับ
Did you know
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเตือน เพื่อเนื้อหาสาระสดใหม่ทุกวันนะคะ
Did you know คุณรู้หรือไม่
การแบ่งหมู่โลหิตนั้นมีด้วยกันถึง 33 ระบบนะครับ แต่ที่สำคัญและเป็นที่นิยมมีอยู่ 2 ระบบด้วยกัน คือระบบ ABO และระบบ RH การแบ่งนั้นถูกกำหนดด้วยแอนติเจน หรือสารก่อภูมิต้านทานที่พบบนเซลล์ผิวเม็ดเลือดแดงครับ หากมีสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคเช่น แบคทีเรียหรือไวรัสเข้าไปในร่างกาย ร่างกายจะถือว่าเชื้อโรคนี้คือแอนติเจนครับ และจะสร้างแอนติบอดีขึ้นมาเพื่อต่อต้านเชื้อโรค แอนติเจนเป็นได้ทั้งโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตครับ ในระบบ ABO เป็นแอนติเจนที่เป็นสารคาร์โบไฮเดรต แบ่งเป็น 4 หมู่คือ กรุ๊ป O คือไม่มีแอนติเจนทั้ง A และ B จะรับได้เฉพาะกรุ๊ป O เหมือนกันเท่านั้นครับ เพราะระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายจะโจมตีแอนติเจน A และ B แต่สามารถให้กรุ๊ปอื่นได้ กรุ๊ป A มีแอนติเจน A ไม่สามารถรับจาก B ได้ กรุ๊ป B มีแอนติเจน B ไม่สามารถรับจาก A ได้ กรุ๊ป AB มีทั้งแอนติเจน A และ B จึงสามารถรับได้จากทุกกรุ๊ปครับ ส่วนเครื่องหมายบวกหรือลบที่ตามหลังกรุ๊ปเลือด เป็นการแบ่งตามระบบ RH ซึ่งกำหนดด้วยแอนติเจน D ครับ ผู้ที่มีหรือไม่มีแอนติเจน D นี้ ก็จะแสดงด้วยเครื่องหมายบวกหรือลบ และที่ต้องแบ่งกรุ๊ปเลือด ก็เพราะว่า เลือดของเราอาจเป็นสิ่งแปลกปลอมที่จะไปทำอันตรายให้กับคนอื่น ที่กรุ๊ปเลือดไม่ตรงกันได้นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นเรื่องของเลือดนะครับ ไปสภากาชาดไทยกันหน่อยนะครับ เพราะว่าสภากาชาดไทยเนี่ยยังไงก็ตามยังต้องการเลือดนะครับ จากเราๆทุกกลุ่มทุกๆ คนอยู่นะครับ เวลามีอุบัติเหตุที่ไรเนี่ยจะได้ช่วยเหลือผู้ป่วยทัน Facebook มี YouTube มี อีเมลมีจดหมายมานะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ ไปบริจาคเลือดก่อนนะ สวัสดีครับ